สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาย้ายต้นหัวใจทศกัณฐ์หรือว่าต้นโฮย่าที่เราปักชำไว้นะคะ มาลงกระถางค่ะ ช่วงนี้กำลังอินเทรนด์เลยนะคะ ใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกมลปูนะคะ ต้นหัวใจทศกัณฐ์หรือว่าต้นโฮย่านะคะ เรานำมาปักชำไว้นานแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นนะคะว่ารากของเขาเริ่มโผล่ขึ้นมานะคะ เราก็เลยกะว่าจะเอาลงกระถางค่ะ เดี๋ยวเรามาลงกระถางกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาดินลงกระถางก่อนนะคะ ดินที่ใช้นะคะเราซื้อมาเอาค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ก็อ่านดูสูตรแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกแกลบ พวกกากมะพร้าว พวกดิน พวกปุ๋ยอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่กระถางไว้ก่อน จากนั้นนะคะเราก็จะต้นหัวหญ้าที่เราชำไว้ออกมานะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะระมัดระวังหน่อยนะคะ เราจะเอาต้น หัวใจทศกัณฐ์นะคะ แยกออกมานะคะ ตอนนี้รากเขาเราไม่รู้ว่ารากเขาไปถึงไหนแล้วนะคะ เราก็ต้องค่อยๆแงะแบบนี้นะคะ ต้องระวังรากเขาค่ะ ไม่ให้เขากระทบกระเทือนให้มากที่สุดนะคะ ออกมาแล้วนะคะ รากของเขาค่อนข้างยาวนะคะ เราต้องค่อยๆแงะ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ กลัวรากเขาจะขาดนะคะ ค่อยๆแงะออกไปแบบนี้ โอ้โห ยาวมากเลยนะคะ ต้นโฮย่าที่เราชำไว้นะคะ รากยาวมากเลยค่ะ อันนี้ชำไว้เป็นเดือนนะคะ ชำนานมากแล้วนะคะ จนลืมเลยค่ะ พอดีเห็นรากเขาโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะ เลยตัดสินใจจะแยกลงมากระถางค่ะ เอามาปลูกลงกระถางดีกว่านะคะ ต้นหัวใจทศกัณฐ์หรือว่าต้นโฮย่านะคะ เป็นไม้ประดับที่มีใบเป็นรูปหัวใจนะคะ รูปทรงสวยงามมากเลยนะคะ การดูแลรักษาก็ง่ายนะคะ นิยมปลูกเนื่องจากว่าเป็นไม้ประดับที่มีความหมายที่ดีมากเลยนะคะ เป็นไม้มงคลแห่งความรักและก็ความก้าวหน้าค่ะ ต้นหัวใจทศกัณฐ์นะคะ เริ่มได้รับความนิยมในฐานะไม้มงคลในเรื่องของความรักเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เชื่อกันว่าถ้าเราได้แลกต้นไม้ชนิดนี้กับใครนะคะ พร้อมกับเลี้ยงดูดูแลให้สมบูรณ์ดีนะคะ ความรักของทั้งคู่นะคะ ก็จะกลายเป็นรักแท้ค่ะ วาเลนไทน์นี้นะคะ มองหาไว้ให้กับคนที่เรารักก็ได้นะคะ ต้นโฮย่านะคะ วิธีการเลี้ยงก็มีอยู่2แบบค่ะ เราจะเลี้ยงเป็นต้นเล็กๆในกระถางน่ารักน่ารักนะคะ สามารถไปวางตามมุมห้องต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงให้เขาโตขึ้นเป็นไม้เลื้อยก็ได้นะคะ ให้เขาเลื้อยได้อย่างอิสระค่ะ เราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่มีแหล่งยึดที่ดีให้กับเขานะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ ต้นหัวใจทศกัณฐ์ไม่ต้องการแสงเยอะค่ะ เหมาะสำหรับการปลูกในร่มนะคะ เหมือนกับต้นแคคตัสนั่นแหละค่ะ การรดน้ำนะคะ ก็รดอย่างสม่ำเสมอวันละครั้งก็พอนะคะ แต่ว่าห้ามไม่ให้น้ำท่วมขังนะคะ ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำหินสีขาวมาประดับประดาเพื่อความสวยงามค่ะ วาเลนไทน์นี้นะคะ มอบต้นหัวใจทศกัณฐ์ให้กับคนที่เรารักนะคะ ความหมายดีมากเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะต้องการต้นไม้มงคลค่ะ ลองเลือกต้นหัวใจทศกัณฐ์ดูนะคะ มาเสริมความเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะ ปลูกเป็นกระถางเล็กๆก็ได้นะคะ ไว้ในที่ทำงานหรือว่าห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ขอฝากสบู่สมุนไพรเอวานะคะ เป็นงานแฮนด์เมดจากธรรมชาติค่ะ ไม่มีสาร SLS ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอมฉุนนะคะ